ลูกอยากได้อะไร จะได้สมดังปรารถนา ตางไปซะแล้ว
เขียนใส่กระดาษ
ให้กับผู้หญิงที่150
150
ให้กับผู้หญิงมี55ด้วย
55ด้วย
55ล่าง
55ล่าง อ๋อ 55ล่าง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยังธนปะทัง ยาติมีตาสักขานิโย พุทธโชติงปวาลกุโน สาธุ
หน้าผู้หญิงแขกขาว
เจ้าเขามาถามนะ
ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะคาเน เขหะวัตถุมิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ธะระวิสะเม ยักขา คันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ศรีสะเกษ มื้อนี้วันเกิดได้ดำเนินชีวิตมา เอาความดีเข้ามาสู่ ขอบคุณคุณในที่นี้ พวกพี่น้องมาได้แต่งเครื่องสักการะบูชาอันเป็นสมควร แต่ว่าทางหม่องอยู่นี่ก็อยู่คือเก่าๆ นิมนต์พอได้สร้างศาลาซอยกัน
สร้างซอยจังได๋ล่ะ บ่มีเงินสร้าง
ใช้ละเงินที่สร้าง ปูชังยังธนปะทัง เอกาโทสัง ภควันตัง โลเก มนุสเส สัพพวันตุนัง ภควันตัง โลเก สัพเพ ทั้งหลายทั้งปวง อันมันไปสมควรถึงจะได้แต่ตลอดเวลา ขอความลับรับเอาความดี ขอบุญญาบารมีทั้งหลาย จงส่งเสริมเติมด้วยพลัง
ขออนุญาตทุกคนนะครับ
จงสมาธิ
ไม่สบายใจ
สาธุ
เพราะทำพิธีไม่ได้บอกกล่าว ไม่ได้ขอ ไม่ได้บอกผมนะแม่ แล้วแต่แม่จะพิจารณา
สาธุ
ผมรับปากแม่ว่า มีอะไรจะทำพิธีต้องบอก ต้องกล่าว แต่ขณะนี้ไม่ได้บอกผมนะแม่นะ ผมเสียใจมากเลย แม่นางครับ แล้วแต่แม่นางจะพิจารณา จะให้ทำต่อหรือไม่ให้ทำต่อ และบริวารทุกคนรับผิดชอบ รับทราบด้วย ผมไม่พอใจ ผมไม่พอใจจริงๆน่าจะบอกผมก่อน
เอาขันให้เขาหนึ่งขัน
แม่นางครับผมไม่สบายใจ
เอาขันไปเขาหนึ่งขัน
แล้วก็ตามจริงไม่ได้บอกผมเลยนะแม่นางนะ
ก็บ่ฮู้แหล้ว
แม่นางรับทราบผมรักษาสัจจะ
เมื่อความมาไผสิฮู้ผู้ใดเป็นเจ้าเป็น
คือจะปกป้องแม่นางเท่าชีวิตผม
นายอีหลี
เพราะฉะนั้น แม่นางครับ แล้วแต่แม่นางและบริวารจะพิจารณา
บ่ฮู้แล้วขอโทษขออภัยนี่
คงทราบดีแล้วแต่แม่จะพิจารณา ผมเสียใจมากบอกจริง ผมรักเคารพ แม่นางเท่าชีวิตของผม
เมื่อบ่ฮู้นี่ล่ะ
แล้วแต่นะครับผมบอกจริง
ตะเตสุขังภควันตังโลเกสัพเพเสเสอุมังภควันตังภเวติเสตภาหุปะทวายเตสัพพังวายเจเต มเหสีสุสะขวายเตสัพพังวายตตะพังวังวายาหุปะทเตสติ ตุ ถึงว่ามันเป็นเคราะห์บาดหมางมันเป็นกลางในดวงใจสิ่งใดทำไปก็มันผิดพลาด ขออำนาจแห่งคุณงามความดีขออำนาจแห่งคุณศรีรัตนไตรยา ให้มาประสบพรชัยชนะแก่ลูกหลานทั้งหมดทั้งปอน ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคโรคาความเจ็บบัดหายความตายจะเข้าเพื่อพระเจ้าจงรักษาเทวดาจงรักสม ถูก สิ่งใดมันผิดมันผ่านมารอย่ามาผจญขอแม่เจ้าเราเทพพยดาผู้รักษาแห่งองค์แม่ตะเคียนมานะ ขอจงนำมาพิจารณาช่วยลูกหลานเพื่อจะได้ความดับรับความดี เจ็บอกปันไฟไหม้เจ็บใจปานฟ้าผ่าแรงแต่น้องแรงยังไม่จัก แต่นี่ต่อไป พอลูกหลานทั้งหลายทั้งปวงมันทันตาเทวดาให้คุ้มครอง สิ่งใดมันผิดมันของอย่าได้ถือโทษโกรธเคืองกัน สิ่งนั้น ความดี จะเนียงแต่ตน ทุกคน ขออโหสินะที่ผิดพลาด สิ่งสันดานเกิดขึ้นตามบุญกรรม แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงน้ำตาไหลหนังรอง ลูกหลานที่มานั่ง ก็ฟังเสียงแวดล้อม ไม่เพราะด้วยวาจา ก็อย่าถูกไปถือโทษโกรธเคือง ก็ให้ลูกจงอโหสิให้ทุกคน สิ่งใดที่แม่พูดไป แม่เสียใจนะลูก สิ่งนี้ไม่สมควรจะเป็นอย่างนี้เลย ต่อไปแม่อาจจะอยู่นี่ไม่ได้ แม่เสียใจ สิ่งที่พูด มันเป็นคำที่เขาหูแบบไม่ไพเราะ แม่ต้องขออโหสิให้ลูกทุกคน นี่แหละเขาเรียกว่ามันไม่ดี น้ำตาของแม่จะทำให้ทุกอย่างสำเร็จ
อืม
อยู่อย่างนี้แม่ก็อยู่ได้ไอ้นี่แหละก็เรียกว่า ปกครอง แม่เสียใจมากนะ ลูกอยากได้อะไร จะได้สมดังปรารถนา
สาธุ
ถูกคำเองมรุตโยสัพเพสติโหสาวายนันโต เตสาปริเสโทสุวนาสาพุทิงกปัญโยเตสาวัจจังภควันโตโลเกสัพเพธรรมยโหตุ ผู้ยิ่งใหญ่ไพศาลอันตรธานตรงหายไปตลาดตะไคร้ผู้สายเวน ลุกไปแม่ดกเลิศ ตาย ไปซะแล้ว
เลข 0พี่ครับขอทางนี้หน่อยพี่ครับขอดูหน่อย
501
501ใช่ไหม
ย้าย
501
150
เขียนใส่กระดาษ
ให้กับผู้หญิงที่150
150
ให้กับผู้หญิงมี55ด้วย
55ด้วย
55ล่าง
55ล่างอ๋อ55ล่าง
55ล่าง
55ล่าง พี่ทางนี้หน่อยครับพี่ 55ล่างโอเค55 55ล่าง55ล่าง501 55ล่าง
ส่วนให้กับผู้หญิง105ครับ
105
ที่เสื้อขาวและลูกสาวท่านนะ
501
เจ้าต้องเอา
555
เบิ่งเอาสุคนพี่น้อง ถือกันสู่หูสุคนเพราะได้มาทำบุญ
ครับ
สร้างศาลาช่วยกันให้มันแล้ว
ขอองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และองค์ประกอบผู้รับผิดชอบจากถิ่นแห่งเก้าพระองค์จงเสด็จลงมาช่วยลูกหลาน
เอาลบไปเด้อ
สวัสดีมีชัยจงไปดีมีสุขอย่าได้ทุกข์อย่าได้จนอย่าได้พ้นอย่าได้แท้ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุขทุกทุกคนหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์หมดเข็ญหมดเวรอันตรายอันความเจ็บที่จะเกิดโรคใหม่นี้ก็ให้หายสันทานไปอย่าได้เข้ามาสู่ร่างของคนบัดดลขอให้มีสติมีสตัมปทัญญะที่รู้ละอนคนประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังประสงค์ทุกประการเทินสาธุ
เอานี่อ่านให้เอาเบิ่งเอาสุคนนะครับเด้อ
ไซโย ไซโย ไซโย
55
เห็นกันสุคนเนาะพี่น้องเนาะ
01
เห็นกันสุคนเด้อ
อะไรนะ
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสุคนเด้อกระดาษไปทั้งคนละ
01
กระดาษไปทั้งคนกระดาษส่งมาครับ
ก็เลขอะไรนะ
สาธุสาธุวันทามิพันเตสัพ
ป้า
55
พังอปรทัง ธรรมะเมพันเตมยากตังปุญญังยมหังทาตปังสาธุสาธุ
เห็นกันสุคนเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
อนุโมทามิ
ถือกันสุผู้สุคนก็ได้ซอยสร้าง
กันทุกคนฮะทุกผู้ทุกคนมี 501กับ55นะฮะ
แล้วเหรอเด้อ
ไป
อันนั้น 105
เด้อ เด้อ
พี่ผู้หญิง 105
เอาตัวนี้หยาดก็ได้
กดเด้อข้างนอกเด้อ
นะครับขอทางนะครับ
ไปเด้อ หยาดตรงนี้อธิษฐานเด้อ อธิษฐานเด้อ
สาธุอิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายะคุมุตตาระอาจารยุปปราชามัตตปิตายยะตกามิยามามังพุทโธตติมนัสสะพุทธปันตานาลาปิจาภมมติตาจะเทวตามนุสตาบุญจปิจา
ขอให้ ลูกหลานมีโชคมีลาภนะครับ จะได้ช่วยกัน ทำบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาที่วัดบ้านภูจิกแห่งนี้นะฮะ ฝากแชร์แบ่งปันแชร์แบ่งบุญกันด้วยนะครับ
สัพเพสตตาสุขิมุนตุปิปังตุระเปเจวะตนุปทานาเจตนังเยตันตเนนะธัมมายาวานิพานาโตมามังเตโตตมานุภาเวนะมโลกาสัง ละพันตุมะอีทังปุญญาพลังอานิสงส์อันใดที่ลูกหลานทั้งหลายทั้งปวงได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ขอส่วนบุญกุศลนี้จงแผ่ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่บ้านของท่านก็ดีอยู่ที่นี่ก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขขอให้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หมดเวรหมดกรรม หมดเคราะห์หมดเข็ญหมดสุขุทุกคนให้มีแต่โศกแต่ไส้ไปเงื่อนไปซ่านข้ออาบอาบร้านบำรุงว่านทั้งหลายสาธุ อยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านตัวเลขกันนะครับ ว่าวันนี้ได้ตัวไหนบ้างครับ
กำลังมาครั้งแรกมาครั้งแรก
นี่นะครับที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ จดให้คนแรกนะครับกับคุณตานะครับ ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับ501นะครับแล้วก็จดให้กับลูกสาวนะครับ ใส่ชุดสีขาวนะครับที่ ร่วมกับทีนะครับ150แล้วก็จดให้กับอีกท่านที่เสื้อเหลืองนะครับ55นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่ตัวเลข จับมาแล้ว เอา55มาก่อนคือ55
ได้นะครับพี่ได้ตัวไหนครับ โอ้
จับมา55ก่อนคนเดียว
ได้55นะครับ นะครับ มีคนได้แล้วนะครับ55นะครับ
ได้
จ่ายตังค์ยังครับ
จ่าย
ได้แล้วครับ
เก็บใส่เป๋าครับ
ได้แล้วบอก ก็แจ้งแจ้ง
ยายก็มาชมบารมีนะ